ครับอ่ะ นี่ฟาร์มครับสวัสดีครับมาพอกันที่เก่าครับนะ มาลัดอยู่ ปากทางเข้าบ้านเลยครับนะตอนนี้ก็ มากับ ลูกพี่เขาเก่าครับนะ ฝึกงานอยู่บ่เศร้า โอ้ยุงกัดละครับค่ำครับนะ พบ หมีมาก่อนครับนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเป็นของผลิต กำลังเป็นสัตว์นะ ตามด้วยของพ่อพันธุ์กับเอ่อ ของ แม่กรมพ่อหำครับนะ เรื่อง กลับขึ้นมาครับนะไปคอแล้วกลับขึ้นมา สิไปทางใดอีกครับนะ ก็ขึ้นมาหาหมูครับนะ นี่พ่อพันธุ์ที่ตามไปอยู่คอครับเมื่อวานนี้ตามพอตีครับนะ วันนี้มาตามพอ ฤทธิ์อ่ะ นายหลุดเฮาไปก่อนแล้ว ทรมานทำไมครับ ขี่รถเดี๋ยวครับ กลับขึ้นไปพูดแล้วนะ พอผลิตมาแล้วครับนั่น เหลือลูกหลาหน่อย อีก เอาคือกลับไปรับลูกน้อยครับนะ สีไล่กับท่านเห็นครับนะ คุณห้องอยู่คุณครับนะ ตามมาด้วยทำไมย่อยมั้งครับนั่น ย่อยสามตัวครับ นะครับนะ มืดแล้วครับนี่ อีบัวโดนกับสิสิเห็นบ่ครับเนี่ยอาจจะสลัวแล้วเนี่ยสลัวแล้ว เวลาประมาณหกโมงกว่าแล้วครับน่าจะหกโมงครึ่งแล้วสิบแปดนาฬิกาสามสิบแล้ว ของผู้ใดไม่ย่อยอยู่ครับนะ ไม่ย่อยของผู้ใดนั้น ก็ ผสมกันมากครับนะของแม่กวางครับของ พอว่อนครับ ของแม่ดอน หัวหน้าไป นี่ของแม่กวางครับ แม่กวางอยู่ทางหลังนี่แหละครับ เขียวมายังเขียวอันนี้เร็ว มาเลี้ยงงัวครับนะของขอพอพัน ไปไปกลับบ้าน นี่ซีไล่ของผลิตครับแม่ไปแล้ว เหยี่ยวแดงนะครับเหยี่ยวแดง <laughs> ก่อนไปแล้ว
แม่ไม่ง่วงล่ะ
ข้างล่างข้างล่างคุณ
โอ้มาเข้าแดงนะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาครับเอาเอาเอาแรงกันมาอีกแล้วครับเอาเอาชุลมุนวุ่นวายชุลมุนชุลเกมาอีกแล้วครับ รัดไม่ได้ดอก เออรัดตัวนั้นพ่อ รัดไว้รัดตัวนี้ไว้พ่อตัวนั้นมันรัดไปอยู่ดอกตัวนั้น ตัวนั้นมึน
ไหนง่วงนั่นสัน
แต่มาทันมาครับนี่ไม่ย่อยครับ เหมือนมาแล้วครับพุ่นพุ่นพุ่น
ไหนง่วงนั่นสัน
นี่ครับมาแล้วพุ่น นี่ดี
เฮ้ย
นี่ครับ
ลุกลัดเลย
เอาพอไส้มาจนได้ครับมันนี่ นี่ครับ
ไหนง่วงนั่นสัน
นี่ดี
เฮ้ย ไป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 
มันหน่อยไฟล่ะ แดงไหน เอาก่อนอยู่พุ่นละ ตก <laughs> เยอะแดงตก สโลมุนนะครับนะ ไปไปพุ่นพุ่นไปผมก็ไปแล้วเอาแสบบ่นั่น
น้องมีแต่
เอาไปพุ่น ไปแล้วครับพุ่นงัวไปแล้วครับนะ นะไปนำร้านหน่อยนะครับเนี่ยมันนี้ก็ พอกันซ้ำนี่แหล้วครับนะกำลังวุ่นวายครับนี่บ่ได้มีเด็กมานำครับนะต้องไปตัดดีๆกัน เอา เอาพอการจักหน่อยครับตื่มพอการจักหน่อย เออคนเรามีงัวมีควายนี่ คนมีแต่ควายครับ เอาพอการครับ
เพื่อนหาปากจุงพงจุงพง
<laughs> พอกันทำนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ